สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนมาของสุวรรณช่องจ๋ามากินข้าวค่ะ กินข้าวอันหมูทอดก็จ้ำปลาแดกค่ะเนี่ยเบ๊ะๆนะคะข้าวเหนียวน้องแบมสบายดีพี่ปลาดุ
สบายดีจ้าป่าลุง
กินข้าวน้องแบมค่ะพี่น้องจ๋ามามาค่ะแล้วเขาตั้งกล้องเด้อแป๊บนึงค่ะมาจากพี่น้องจ๋ากินข้าวค่ะ ข้าวเหนียวจ้ำแจ่วปลาแดกค่ะเบ๊ะๆได้ค่ะนี่ ขอโทษขออภัยพี่น้องแขนไปว่างสีบังค่ะ หมูแดดเดียวอันแมวคุบอัน โลกอันนั้น โลกขี้ดินพี่น้องเอ้ย กินเอาข้าวตู้นั่นนะเด้อพุ่นน้ำเย็บบักแตงสดๆนี่พุ่นน้ำ ข้าวตู้เย็นไว้ตู้เย็นน้อยแท้ ข้าวก็ฮ้อนหมูก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย มีแต่แนวฮ้อนๆกินมากินข้าวน้องแบมค่ะเพื่อขอตั้งเพื่อตั้งกล้องแบบนี้ค่ะ ตั้งกล้องทั้งอันทั้งตั้ง พอดีเลยเนาะ บ่เข้มเนาะ พอดีกินกับยาปลาแดก จ้ำแจ่วปลาแดกเบ๊ะๆ ไปเบิ่งแจ่วปลาแดกพริกดิบเนาะ แจ่วปลาแดกพริกดิบค่ะ แซ่บค่ะ มาค่ะมาจวดน้ำแบบมาค่ะเด้อ มาค่ะ แซ่บๆจ้ะ มือโผล่ ไปนั่งอยู่เปรเนาะ
บ่เป๊ะ
แย่อยู่บ่บ่แย่
อืม
แย่อยู่เนาะ แย่ไหม
ไม่เยอะหรอก
ได้ด่างดีก็แย่บ่แย่ แล้วกินมากให้แย่กว่า จ้ำแจ่วปลาแดกเบ๊ะๆ นี่น่ะ มานี่ก็โอ้ ยังไม่ได้ก็เงี้ยงเงี้ยงเงี้ยงหรอก อาหารแมวจ้ะ
ใช่
เอามาแมว มันเคยปาก
นี่ก็เลยกินตอน มีน้ำด้วย
อืม แมวไงวะ กินหยังก็บ่แล้วเขาพี่น้องเอ้ย มาห้อง มาห้องดังลูก เงาเงา
อืม
มา ตะมั่งค่ะกินเนี่ย อร่อยมาก
คืออะไรที่มันกินบ้านกินนู้น
แห้งบ่แห้ง มันจะเดือดออกเลยเนี่ย มันต่างกันเลยไหม
กินนี่มันนี่หนึ่งก็ยังมากิน บอกว่า
บ่หุ่นค่ะ แห้งคือกระแจก
รู้จะมาคืออย่างนี้ โลคือ
ไอ้บัวมันกินเยอะ ไม่ซ้ำๆมันก็มัก เงาบ่เมา อยู่คนถุงหนึ่งบอกหมูอะ แต่หาเอาด้วย มันซ้ำๆเนี่ย ซ้ำสั่นถึงด้วย น้ำมันโดนหนึ่ง โอ้โหเขาเว้ย เจียวบ่เผ็ดเนาะ เขาห่อนเจ้าเผ็ดอยู่หนังเลย หมูห่อ มันติดไหม ไม่ตวนผมไม่เหรอ จำเปลี่ยนปะ กินติดมัดนี่ ข้าวเหนียวกินได้ก็บ่อิ่มเนาะ แต่เฮากินนำบ้านเฮามันกินแบบนี้ไง มันก็เจ้าอีกแป๊บเดียวก็อิ่ม
กินน้อยแต่ว่ามันอยู่ท้อง
เกินนักเนี่ย
พอเจ้ามันอยู่ท้องอยากเลย
ข้าวเหนียวนี่มันหนักแน่น ปลาแดกต่อน สมเบะๆ
ไม่เคยพอสัก
กิน มันเหมือนแห้ง น้องจะแมวเลย แมวเลย เออ ขวัญเอ้ย ขวัญแบบกินข้าวเนาะ
ว่าสิซิมหน่อยหนึ่ง
กินแล้ว ลองชิม
กินแต่คนไทยเกี่ยวกับเรื่องกินแล้ว
ดี ดี ดีมากๆ
ไข่ไหม
มันคำเขาของเขาแบบ ต้องเขาลูกไข่แม่ กินน้ำก็ไม่ยากจ้ะ ไม่ตอกเฟี้ยงเด้ เพื่อลืมคิดกิน ไฟไหม้มากินข้าวข้างหน้าดึงตอกเฟี้ยงแบบมันอยู่ไกลๆ มันไกลแค่เขาเนาะ ฮอตจิ้มถ้วยเนาะ <laughs> เอาจ้ะพี่น้องจ้า เริ่มนกกระสิอิ่มแล้วค่ะ คลิปนี้ก็มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้า เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปแม่ๆ สาวลาวพากินแพรวานะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ จ้ะ เอาแบบ
สวัสดีค่ะ